แก้ไขปัญหายาเสพติด
แก้ไขปัญหายาเสพติด
เพื่อสังคมและประเทศชาติ
สังคมและประเทศชาติ
ปลอดภัยจากยาเสพติดอย่างยั่งยืน
ปลอดภัยจากยาเสพติดอย่างยั่งยืน
ถวายความเคารพ
ไปนะ
ไปนู่นไปนู่น ดูสี่เข้ามาเร็วยืนยืนดูสามหน่อยยืนดูสามหน่อยดูสามยืนดูเจ็ดหน่อยข้าพเจ้านายจตุรงค์ขวัญสุข ขอจงรักภักดีต่อชาติ
ขอจงรักภักดีต่อชาติ
ศาสนา พระมหากษัตริย์ จะร่วมทำความดี เสียสละ ทุ่มเทกำลังกาย กำลังใจ และสติปัญญาอย่างสุดกำลัง เพื่อประโยชน์ของแผ่นดิน ประพฤติตนเป็นคนดี ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกชนิด
ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกชนิด
ไม่ผลิต
ไม่ผลิต
ไม่ค้า
ไม่ค้า
ไม่เสพ
ไม่เสพ
หรือให้การสนับสนุน ขอร่วมเป็นพลัง ในการต่อต้านยาเสพติดเฝ้าระวัง ยาเสพติดในครอบครัว ชุมชน และสังคม ร่วมแก้ไขปัญหายาเสพติด
ร่วมแก้ไขปัญหายาเสพติด
เพื่อสังคม และประเทศชาติ
ประเทศชาติ
ปลอดภัยจากยาเสพติด
ปลอดภัยจากยาเสพติด
อย่างยั่งยืน
อย่างยั่งยืน
หมายความเคารพ
ดีเสียสละทุ่มเทกำลังกายกำลังใจ และสติปัญญา อย่างสุดกำลัง เพื่อประโยชน์ของแผ่นดินประพฤติตนเป็นคนดี ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ทุกชนิด ไม่ผลิต ไม่ค้า ไม่เสพ หรือให้การสนับสนุน ขอเป็นพลัง ในการต่อต้านยา.